นี่เลยกังหันลมของเราก็เอ้ยใช้ได้สวยสวยอยู่ ไหนดูก่อนดูดิดูดิ ก็จะประมาณนี้เลยนะกังหันลมของเรา ใช้ได้ใช้ได้สวยสวย สวยอยู่นะ เอาละครับกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมพบกับผม First Blood คนเดิมนะครับผมตอนนี้ เราก็อยู่กันในเกม Minecraft 1.16.4 นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมา สร้างโรงนาที่เราบอกไปจาก EP ที่แล้วนะนี่เลยตรงนี้ เป็นคือที่ที่เราจะสร้างข้างบนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สร้างโรงนาดิเราจะสร้างกังหันลมนะครับพูดผิด นี่ คือผมได้ทำฐานไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมจะทำตรงนี้นี่ มันจะเป็นฐานวงกลมนะ นี่เราจะทำไว้บนนี้ แล้วก็หันหน้า กังหันลม น่าจะ ผมจะหันกังหันลมไปทางนู้นแหละ เอ้หรือจะหันออกไปทางนี้ ผมว่าหันออกไปทางนู้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าท่าเรือเราจะอยู่ตรงประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมไปสำรวจจากข้างบนนู้นมาแล้วนะ ตรงเวิ้งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่สวยมากเหมาะสำหรับสร้างเมืองมากเลยทุกคน เรามาสร้างกันก่อนนี่ จะสร้างไม่ใหญ่มากนะทุกคน นี่ไปก่อน เอาไม้ลงมา นี่ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าของเราเราจะสร้างไว้แบบนี้โอเค แล้วก็ สร้างไว้เหมือนกันเนาะแบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้นี่ประมาณนี้เลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าของเรา ปุ๊บอย่างนี้ เปิดเข้าไปข้างในอุ้ย อะไรเนี่ย นี่ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาสัก4บล็อก ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน โอ้ยตก ปึ๊บ ขึ้นมา4บล็อกนะ 1 2 3 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ ทำไว้อย่างนี้ อย่างนี้ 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 ฮะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 รู้สึกว่าจะเปลืองไม้ไปหน่อยนะอย่างนี้ฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะทำขึ้นมาอีก ให้ทำขึ้นมาอย่างนี้ดี อย่างนี้ นี้ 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 โอเคแบบนี้แหละ แล้วก็ที่เหลือก็จะใส่ไม้นี่นะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ไม้นี้ขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ ทำขึ้นต่อตรงนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้ นี่ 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 อย่างนี้เลย อันนี้ก็ ทำขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะ ทำสูงสักข้างล่างสูง4ใช่ไหม ตรงนี้น่าจะสูง กว่าเดิมอีกสัก2บล็อกเนาะ 4เป็น6บล็อก หรือไม่ก็5 1 2 1 2 อันนี้เป็น4บล็อก 1 2 1 1 2 1 1 2 1 2 เอ้าหมด 2 1 2 ประมาณนี้ แล้วก็สูง5บล็อกเนาะ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วตรงนี้ผมจะใส่เป็น อันนี้นะ เฮ้อ โอ้ยเจ็บ ปั๊บ อย่างนี้ จะได้มีแสงสว่าง ด้วยเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วข้างบนก็จะ ขึ้นไปปิดไว้สักหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ ข้างบนทำเป็นยอดแหลมๆ อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ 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 แล้วก็เป็นกังหันลมนะ กังหันลม ออกมาสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็ทำเป็นไม้ปอกเปลือกอย่างนี้ เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วกัน จะได้แบบมีแสงสว่างหล่นลงไปข้างใต้ของเรา ว่าต่อเป็น นี่ออกมาเนาะ น่าจะดูโอเคดี ขอทำโต๊ะครับแป๊บ อ้อ นี่ไงมีโต๊ะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขอทำรั้วหน่อย ขอทำตรงนี้หน่อย โอ้10 อันพอ 30 โอเค อันนี้ก็ต่อไป ปึ๊บ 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 อย่างนี้ สวยงาม จากนั้นเราจะมาทำ กังหันนะ เฮ้ย เราไม่มีไอ้นี่เนาะ ทำออกมาอีกนิดนึงน่าจะดี ถ้าเรามี ไอ้นั่นน่ะ ที่เอาไว้ต่อก่อสร้างที่ทำจากไม้ไผ่เขาเรียกอะไรนะ หัวหมุนเป็นอันนี้ดีกว่านะ แล้วก็ ใส่ใบพัดเข้าไป เดี๋ยวไปใส่ข้างบนก่อน ทำจากข้างบนขึ้นมา นี่ ใบพัดเราจะกว้างประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 น่าจะพอไหม 6 พอนะ ผมว่าทำ 6 น่าจะพอดีเนาะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ทำ 6 แล้วก็ ทำมาฝั่งทางนี้ดีกว่าเนาะ ปึ๊บ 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 มาอย่างนี้ แล้วก็ ทำออกมาอีกสักนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้เนาะ น่าจะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราทำแบบนี้ให้เสร็จเลยนะ แล้วเสร็จแล้วมาดูกัน เอ้ย มันดูสั้นไปนะ เดี๋ยวต่อขึ้นไปอีก นิดนึงแล้วกัน โอเค โอเค ตอนนี้เราก็สร้าง ใบพัดของกังหันลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ขุดออก ขุดออก ไม่ถึงอ่ะ ต่อขึ้นไปอีก ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างตรงด้านข้างกันเนาะ อะไรเดี๋ยวออกไปดูก่อน ปึ๊บ นี่เลยกังหันลมของเราก็เฮ้ยใช้ได้สวยสวยอยู่ ไหนดูก่อนดูดิดูดิ ก็จะประมาณนี้เลยนะกังหันลมของเรา ใช้ได้ใช้ได้สวยสวย สวยอยู่นะ โอเคจากนั้นเราก็มาทำพื้นที่ด้านล่างกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละเราก็มาเริ่มสร้าง ตรงฐานข้างล่างกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนี่ตรงนี้เอาขึ้นมา ไปถึงตรงนี้พอปุ๊บปุ๊บอย่างนี้แค่นี้ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะทำเป็น หน้าต่างนะ ตรงนี้ก็ถึงแค่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างแล้วก็ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน ปุ๊บเรียบร้อยตัวนี้ก็ปิดไว้อย่างนี้ ตัวนี้ก็ อย่างนี้ แล้วก็ใส่หน้าต่างเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ มองไม่ค่อยเห็นข้างนอกหรอก เฮ้ยหรือว่าตรงนี้เปิดโล่งไว้อย่างนี้ดีเฮ้ยตรงนี้ผมจะทำเป็น ระเบียงดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นรอโต๊ะคราฟมาวางไว้ ใกล้ๆทางเข้าแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ ลากออกตรงนี้ ระเบียงเนาะ แบบนี้ แบบนี้ เป็นอย่างนี้เลยก็สามารถมาตกปลาได้นะคิดว่า ประมาณนี้เลยครับผม เป็นระเบียงเอ้ยหรือว่าจะทำระเบียงทั้งสี่ด้านไม่ดีไม่ดี ทำด้านเดียวแหละ สวยงามละ นี่ก็ทำเป็นรั้วไว้ รั้วกันตกนิดนึง เดี๋ยวคราฟเพิ่ม ปั๊บนี่แค่นี้พอครับแค่นี้พอ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นครึ่งบล็อกเนาะ มันจะไม่สวยงาม เสร็จแล้วจากนั้นก็วางเตียงนอนของเราไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ตึ๊บนี่ เดี๋ยวเราไปขนเอาของขึ้นมาข้างบนกันเดี๋ยวขอคราฟกล่อง นิดนึง กล่องเอาไว้เก็บของเนาะ เอากล่องไว้ไหนดี ไว้ตรง ด้านบนแล้วกัน เอ๊ะเราน่าจะทำเป็น กล่องอันนี้นะนี่ แบบนี้สวยกว่า แล้วก็เป็น สลับไว้ นี้ แล้วก็วางถังไว้นี้ นี่ก็ ฝั่งนี้ เอ๊ะแบบนี้ไม่ค่อยสวยนะ วางแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ วางแบบนี้ แบบนี้สูงไปนะ เอามาอยู่แค่ตรงนี้พอเนี่ย นี่ก็คือตรงนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็วางสลับไว้ข้างล่าง เหมือนชั้นวางของ เรียบร้อย เราก็จะได้ที่เก็บของเราไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะดูแคบๆไปหน่อยเนาะ เอ๊ะ ทำไว้ข้างบนแหละดีละ จะได้ไม่ดูแคบเกินไป ตอนนี้ก็มืดแล้ว ขอปัก ท็อตไว้สักนิดนึง กัน monster เกิดนะ นอนเลยแล้วกัน ตรงนี้ออกไป เดี๋ยวเราค่อยหานั่นมาติด อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องการที่จะวาง ให้มันหันหน้าออกมาข้างนอก มันไม่หันออกมาว่ะ เฮ้ย แบบนี้สิ ถึงจะสวยงาม หรือว่าเราควรวางเป็น บล็อกบันไดแบบนี้ดี ฮะ แบบนี้แหละ สวยงามดีเนาะ แล้วก็เป็นที่เก็บของ แบบนี้ สวยดีนะ แล้วก็ผมขอเก็บ ของ ใช้อะไรนิดหน่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปขนจากด้านล่างขึ้นมา เก็บไว้ก่อน กล่องไหนอะ กล่องสุดท้าย โอเค เดี๋ยวไปขน เอาขวานไปด้วย ไปขนของขึ้นมากัน นี่ พวกนี้ ขนขึ้นมาให้หมด ขนไม่หมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาขนอีกรอบนึงแล้วกัน ตรงนี้ใส่อะไรพวกนี้แล้วกัน พวกก้อนหิน อะไรอย่างนี้ ก็เตาเฟอร์แนนซ์เราวางตรงนี้ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์อาวุธดีกว่าเนาะ จดหมายอะไรอย่างนี้ พวกอุปกรณ์อาวุธ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกพลั่วพวกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไป พวกพลั่วอะไรอย่างนี้ กล่องนี้ด้วย ก็อุปกรณ์พวกสวนพวกอะไรอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ก็ อุปกรณ์ไม้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ พวกไม้อยู่ ในกล่องนี้ แล้วกันแล้วต้นไม้แล้วก็ อุปกรณ์สวนอยู่ช่องนี้ อาหารอะไรพวกนี้ด้วยนะ นี่เอาไว้ช่องนี้หมดเลย เรียบร้อย โอเคไปเก็บขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันจะหายไปซะก่อนปุ๊บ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 เรียบร้อย หมด ก็เก็บไว้ให้หมดเลย พวกหินพวกอะไรก็เก็บไว้ในนี้ นี่ ก่อนสวนก็อยู่ในนี้ พวกอาหารพวก หนังสัตว์นี่ทำ อันนี้อยู่ช่องนี้ ก่อนไม้อยู่ช่องนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาต้นไม้กลับไปปลูกด้วยแล้วก็ เหล็กเอาไว้ช่องนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็อุปกรณ์ พวกนี้กลับมาด้วยนะ ช่องนี้ยังเป็นช่องว่างเปล่าอยู่ เดี๋ยวเราติด ทอชให้มันกัน เอ้ยฝั่งนี้ วางบันไดด้วยนะ จะได้แบบ สวยงามเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยววางผิด อย่างนี้ ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปปักไฟก่อน เดี๋ยว monster จะเกิดข้างบน ไม่ได้ไม่ได้ เราไปห้อยกบไว้ตรงนี้ อย่างนี้เรียบร้อย สวยงาม สวยงามกันนะ เอ้ยโย แล้วก็ห้อยไว้ตรงนี้ด้วย ก็ห้อยไว้ตรงนี้ด้วยนะ เพื่อความสวยงาม ตรงนี้ด้วย โอเคพอดี ตรงนี้ไม่สวย ไม่ต้องห้อยหรอก หรือว่าจะห้อยไว้ตรงนี้กัน โอเค ผมรู้แล้วจะห้อยไว้ตรงไหน ตรงนี้ ต่ำไป ตรงนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย น่าจะห้อยไว้ สักหน่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ตะเกียงไฟของเราหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาห้อยเนาะ ตรงนี้ ก็เรียบร้อยครับผม ไปดูความสวยงามของกังหันลมของเรากันนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ สวย สวยเนาะ ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้มาสนุก EP หน้านะครับผม เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ EP หน้า เดี๋ยว EP หน้า ผมจะพาไปตามหาไบโอมอื่นๆนะ ไปตามหาสลามอะไรแบบนี้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ บาย